โอเค เริ่มจากนั่งขัดสมาธินะ เท้าซ้ายอยู่ข้างใน เท้าขวาอยู่ข้างนอกนะ warm up กันก่อนนะ โอเค มือทั้งสองข้างนะ วางไว้ที่หัวเข่า ปิดเปลือกตาลงเบาๆ ขอตรงนี้นับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 จากนั้นประนมมือไว้ตรงกลางระหว่างอก ลืมตาขึ้นมาได้เลย ค่อยๆ ถูฝ่ามือเข้ากัน ถูให้เร็ว ถูให้แรง ถูให้ร้อน จากนั้นนำฝ่ามือที่อุ่นร้อนมาประคบใบหน้า กดนวดเบาๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ค่อยๆ เลื่อนฝ่ามือลงมาพร้อมกับประสานมือ ยืดเหยียดมือที่ประสานไปข้างหน้าเลย หายใจเข้ายกแขนขึ้น เงยหน้าตามองข้างหลังฝ่ามือของตัวเองค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดคางลงมาชิดหน้าอก ดึงมือดึงแขนของเราไปด้านหลังไกลๆ เลย อีก สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าเงยหน้ากลับคืนมา ปล่อยแขนขวาวางไว้ด้านข้างลำตัว แขนซ้ายข้างใบหู หายใจเข้า หายใจออกเอนลำตัวไปทางด้านขวา วางศอกได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไร ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวกลับคืนมา วางแขนซ้าย วางมือซ้ายด้านข้าง ยกแขนขวาข้างใบหู หายใจเข้ายืด หายใจออกเราเอนลำตัวไปทางด้านซ้าย เราบิดใบหน้ามองข้ามรักแร้ขวาขึ้นไปด้านบน ค้างไว้อีก สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวกลับคืนมา วางมือขวาไว้ด้านหลัง fingertip มือขวา แขนซ้าย มือซ้ายคัดหัวเข่าขวาไว้ หายใจเข้าเรายืดลำตัวขึ้นไปยาวๆ ก่อน หายใจออกเราบิดลำตัวไปด้านหลัง มองข้ามหัวไหล่ขวาไปด้านหลังอีก สาม สอง หนึ่ง มือขวาเราจับ มือซ้ายเราจับหัวเข่าขวาเอาไว้ หายใจเข้าเรายกมือขวาข้างใบหู หายใจออกเราเอนลำตัวเอาหัวไหล่เราไปแตะที่หัวเข่าซ้าย หัวไหล่ซ้ายไปแตะที่หัวเข่าซ้าย สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวกลับคืนมา วางมือซ้ายไว้ด้านหลัง มือขวาคัดหัวเข่าซ้าย หายใจเข้า หายใจออกบิดหน้ามองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง สาม สอง หนึ่ง มือขวาจับหัวเข่าซ้ายไว้ แขนซ้ายข้างใบหู มือขวาจับหัวเข่าซ้าย แขนซ้ายข้างหู หายใจเข้า หายใจออก เราเอนลำตัวไปทางด้านขวา หัวไหล่ขวาไปใกล้ๆ หัวเข่าขวา เออ เก่งลูก สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวกลับคืนมา ประสานมือด้านหลังสะโพก ประสานมือด้านหลังสะโพก บีบมือที่ประสานให้แน่นๆ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกก้มพับลำตัวลงไปเลย ดึงมือที่ประสานออกมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวกลับคืนมา วางมือด้านหลังสะโพกเลย หมุนปลายนิ้วมือเข้าหาลำตัวนะ โอเค งอศอก เอนลำตัวไปด้านหลังเล็กน้อย หายใจเข้าดันมือยกสะโพกของเราขึ้น จากนั้นค่อยๆ เงยหน้า ปล่อยศีรษะไปสบายๆ อีก สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆ วางสะโพกลง โอเค ตั้งชันหัวเข่าขึ้นมา ตั้งชันหัวเข่าขึ้นมานะ ถ้ามือไม่เจ็บใช่ไหม มือไม่เจ็บใช่ไหม โอเค เราจะไป reverse table นะ โอเค ปลายนิ้วมือหันเข้าหาลำตัว ปลายนิ้วมือหันเข้าหาลำตัว เอนลำตัวไปด้านหลังเล็กน้อย จากนั้นกดมือค่อยๆ ยกสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลง ปล่อยศีรษะไปสบายๆ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางสะโพกลงนะ โอเค หัวเข่าตั้งชันขึ้นเหมือนเดิมนะ มือเนี่ย ปลายนิ้วมือเปิดไปด้านข้างเลย จะได้สบายๆ หายใจเข้ายืดอกนะ หายใจออกแล้วล้มเข่าทั้งสองข้างไปทางขวา บิดหน้ามองข้ามไหล่ซ้าย หายใจเข้ากลับคืนมา หายใจออกล้มเข่าไปทางด้านซ้าย บิดหน้าข้ามไหล่ขวา หายใจเข้ากลับคืนมา ไปขวาหน้าซ้าย หายใจเข้ากลับคืนมา เข่าซ้ายหน้าขวา อีกหนึ่งรอบนะ หายใจเข้ากลับคืนมา เข่าขวาหน้าซ้าย หายใจเข้ากลับคืนมา เข่าซ้ายหน้าขวา โอเค กลับคืนมา จากนั้นนะ เหยียดขาซ้ายออกไปก่อนนะ ใช้มือทั้งสองข้างกอดหัวเข่าขวาเข้ามานะ หายใจเข้าพอยเท้าขวานะ ค่อยๆยกขาขวาขึ้น ยกขาขวาขึ้น กอดข้างใน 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 โอเค ยกขาขวาขึ้น 1 ลง 2 ลง ค้างนะ 3 มองตามปลายเท้าไว้ 3 2 1 โอเค สลับข้างเลย เหยียดขาขวา งอเข่าซ้ายกอดต้นขาไว้ ใช่ กอดต้นขา โอเค ยกขาขึ้นมานะ หายใจเข้า พอย 1 2 ครั้งสุดท้ายค้างนะ 3 ค้างไว้ 3 สูงสูงลูก สูงสูง 2 1 โอเค วาง จากนั้นเหยียดขาทั้งสองข้างออกไปเลย หมุนเท้าไปทางด้านขวา 3 รอบ 1 2 3 หมุนทวนกลับอีก 3 รอบ 1 2 3 โอเค จากนั้นเจอกันที่ Table Top Table Top cat cow ลูก ทำ cat cow ตั้งหัวเข่า โอเค ทำเหมือนพี่นัทเลย ทำเหมือนพี่นัทเลย กางนิ้วมือทั้ง 5 ออกไปให้กว้างนะคะ กาง 10 นิ้วนะคะ สองข้างออกไปให้กว้าง หัวเข่าให้ตรงกับสะโพก ข้อมือให้ตรงกับหัวไหล่ หมุนข้อพับแขนเข้ามาหากันนะ โอเค หายใจเข้าหย่อนท้อง ยกอกเงยหน้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก หายใจเข้าหย่อนท้องยกอกเงยหน้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก อีกหนึ่งรอบหายใจเข้าหย่อนท้องยกอกเงยหน้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก โอเค กลับคืนมาตรงกลางนะ เบี่ยงเท้าขวาออกไปด้านข้าง 45 องศานะ ก้าวเท้าซ้ายไปซ้อนด้านหลังนะ โอเค ไม่ใช่ลูก ทำเหมือนพี่นัทนะครับ เหมือน side plank เลย แล้วมือซ้ายเท้าเอวไว้ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นไปด้านบน วาดมือซ้ายไปข้างศีรษะ ยกขาซ้ายขึ้นมาขนานกับลำตัวค้างไว้ 3 2 ศอกเจอเข่าแตะตรงกลางลำตัว 1 2 3 จากนั้นพับเท้าซ้ายติดสะโพกนะ พับเท้าซ้ายติดสะโพก เอื้อมมือจับ จับแล้วดันสะโพกไปด้านหน้า เตะเท้าดึงมือไปด้านหลัง 3 2 1 คืนกลับมาตรงกลางเราจะสลับข้างนะ สลับข้าง โอเค เบี่ยงเท้าซ้ายออกไป 45 ก้าวเท้าขวา เท้าขวาอย่าไปไกลลูก เอาเข้ามาในเสื่อ อย่าให้มันตกเสื่อ วางแน่นๆ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นไป วาดมือขวาข้างลำตัวนะ ข้างใบหู ยกขาขวาขึ้นมา พอย จากนั้นศอกเจอเข่าตรงกลาง 1 2 3 พับเท้าขวาติดสะโพกเอื้อมมือจับจับแล้วดันสะโพกมาด้านหน้าเตะเท้าดึงมือไปข้างหลังอีก 3 2 1 กลับคืนมาตรงกลางเจอกันที่ Table Top หายใจเข้านะ เหยียดขาขวาไปด้านหลัง เหยียดขาขวาไปด้านหลัง มือขวาเป็นฐานเหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้า เหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้า แขนซ้าย แขนซ้าย แขนซ้ายไปด้านหน้า ยกขาขวาหายใจเข้า ยกขาขวานะ ยกขาขวา แขนซ้ายไปด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกศอกแตะกลางลำตัว 1 ยืด 2 ยืด 3 ยืด พับเท้าขวาติดสะโพก ไม่เป็นไรลูกทำข้างซ้าย หายใจเข้าเตะเท้าดึงมือขึ้นไป 3 2 1 สลับข้าง โอเค คราวนี้เมื่อกี้เราเหยียดขาอะไรเราก็เหยียดขาถัดไปนะ โอเค คราวนี้เป็นขาซ้ายเนาะ มือซ้ายเป็นฐานยกแขนขวาหายใจเข้ายกเท้าซ้าย หายใจออกศอกแตะ 1 ยืด 2 ยืด 3 ยืด พับเท้าติดสะโพกนะ เอื้อมมือไปจับจับแล้วดึงเท้าขึ้นไปสูงสูงเงยหน้าหย่อนท้อง 3 เก่งมาก 2 1 ค่อยๆวางลง จากนั้นกางนิ้วมือทั้ง 10 ออกไปให้กว้างนะ กดจมูกนิ้วมือให้อยู่ที่เสื่อนะ จิกปลายนิ้วมือให้แน่น ค่อยๆยกหัวเข่าขึ้น ดันลำตัวไปด้านหลัง ยกหัวเข่า ดันสะโพกไปข้างหลัง ดันไปให้สุดเลย งอเข่าอยู่นะ งอเข่าอยู่ ดันสะโพกไปให้สุด จากนั้นยกส้นเท้าขึ้น ยกส้นเท้าขึ้น ยกส้นเท้าขึ้น ตามองไปด้านหลังที่ส้นเท้ามองข้ามส้นเท้าไปด้านหลังไกลๆเลย แต่ว่าดึงหน้าท้องออกจากหน้าขาค้างไว้ 5 4 3 2 1 ค่อยๆวางส้นเท้าลง วางส้นเท้าลง วางส้นเท้าลง วางส้นเท้า อันนี้ก็วางเข่าไปละ วางส้นเท้า downward facing dog ยกส้นเท้าซ้าย วอร์มที่ downward facing dog ยกส้นเท้าซ้าย ยกส้นเท้าขวาลูก วอร์มลูก ยกส้นเท้าซ้าย ขวา ซ้าย ขวา สลับ จากนั้นนะ เราค่อยๆเบี่ยงสะโพกไปทางขวา เบี่ยงสะโพกไปทางซ้าย กดมือแน่นๆ กดมือแน่นๆ ขวาอีกหนึ่งรอบ ไปซ้ายอีกหนึ่งรอบ โอเค เจอกันตรงกลางนะ นาโนเดินเท้าเข้ามาหน่อยลูก มันเป็น down dog ไกลเกินไป หายใจเข้าวางเท้าทั้งสองข้างลงไปให้เต็มก่อน ยกขาขวา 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 เตะเท้าขวาไปด้านหลัง พับเท้าขวาติดสะโพก เปิดหัวเข่า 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 จากนั้นก้าวเท้าขวามาข้างนิ้วก้อย มือขวาลอยหัวเข่าซ้าย ลอยหัวเข่าซ้าย มือซ้ายเป็นฐาน ยกแขนขวาขึ้นไปด้านบน เงยหน้าตามองตามมือขวา จากนั้นเปิดมือขวาไปด้านหลังไกลๆ สาม สอง หนึ่ง หมุนมือขวาไปด้านหน้าสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หมุนทวนกลับอีกสามครั้ง สาม สอง หนึ่ง จากนั้นวางหัวเข่าซ้ายลงไปก่อน วางหัวเข่าซ้ายลงไปก่อน ประสานมือ ประสานมือ โอเค lift up หัวเข่าซ้ายขึ้น Lizard pose อีกสาม มีคนกำลังจะหมดแรง สอง หนึ่ง ก้าวเท้าขวาไปคู่เท้าซ้ายด้านหลัง forearm plank สาม สอง หนึ่ง วางลำตัวนอนราบลงไป แขนทั้งสองข้างข้างหน้าอก หายใจเข้าสไลด์ลำตัว cobra pose เจอกันที่ downward facing dog หายใจเข้ายกขาซ้าย ยกขาซ้าย พับเท้าซ้ายติดสะโพก พับเท้าซ้ายติดสะโพก เปิดหัวเข่า เปิดหัวเข่า ก้าวเท้าซ้ายไปข้างนิ้วก้อย มือซ้ายลอยหัวเข่าขวา มือขวาเป็นฐาน ยกแขนซ้ายขึ้นไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออกเปิดมือซ้าย สาม สอง หนึ่ง หมุนไปข้างหน้าสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หมุนทวนกลับอีกสามครั้ง สาม สอง หนึ่ง วางหัวเข่าขวาลงก่อน ประสานมือ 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 อีกนิดเดียวจะครบครึ่งชั่วโมงละ ลอยหัวเข่าขวาขึ้นมาค้างไว้ สาม สอง ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาด้านหลัง forearm plank ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นอนราบลงไป นอนราบลง แล้วจะไปเฮียน ร.ด. ได้อย่างใดเนี่ย มือทั้งสองข้างวางข้างหน้าอกนะ สไลด์ลำตัวขึ้นมา Cobra Pose เจอกันที่ Downward Facing Dog ค้างตรงนี้ ห้า ลมหายใจ กางนิ้วมือให้กว้าง นาโนเดินเท้าเข้ามาเพราะว่ามันไกล แล้วนาโน ขานาโนมันตึง เออ เห็นไหม เอากางขากว้างอีกนิดเดียว ห้า ดันหน้าอกไปข้างหลัง สี่ ถูกต้อง สาม สอง หนึ่ง เงยหน้าตามองมือด้านหน้า ก้าวเท้าทั้งสองข้างมาด้านหน้า ก้มพับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลงแขนข้างลำตัว ขอ Sun A ธรรมดาขอสองรอบนะ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกก้มพับลำตัวลง อุตตนาสนะ ยืดแผ่นหลังหายใจเข้า หายใจออกงอเข่าวางมือทั้งสองข้าง ก้าวเท้าทั้งสองข้างไปด้านหลัง เจอกันที่ Downward Facing Dog โยกลำตัวมาด้านหน้า Plank Pose วางเข่า วางอก วางคาง สไลด์ลำตัว Cobra Pose เจอกันที่ Downward Facing Dog ค้างตรงนี้ ห้า ลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกส้นเท้างอเข่าตามองด้านหน้า ก้าวเท้าทั้งสองข้างมาด้านหน้า ก้มพับลำตัว กีดเดินมาก็ได้ลูก เดินมาให้มันถึง หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลงแขนข้างลำตัวอีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกก้มพับลำตัวอุตตนาสนะ ยืดแผ่นหลังหายใจเข้า หายใจออกวางมืองอเข่าก้าวเท้าทั้งสองข้างไปด้านหลังเจอกันที่ Downward Facing Dog โยกลำตัวมาด้านหน้า Plank Pose เข่าอกคางวางพื้น สไลด์ลำตัว Cobra Pose เจอกันที่ Downward Facing Dog ค้างที่ Downward Facing สอง ตัว หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลงแขนข้างลำตัว หายใจเข้าย่อเข่า Chair Pose แขนข้างลำตัว ข้างใบหู หายใจออกยืดขาตรงก้มพับลำตัวอุตตนาสนะ ปลายนิ้วมือยืดแผ่นหลังหายใจเข้า หายใจออกวางมือเต็มเจอกันด้านหลัง Downward Facing Dog โยกลำตัวมาด้านหน้า Plank Pose เข่าอกคางวางพื้น สองรอบลูก สองรอบสไลด์ลำตัว Cobra Pose เจอกันที่ Downward Facing Dog เบี่ยงเท้าซ้าย 45 ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า นักรบหนึ่ง งอเข่าหน้าให้ตรงคอดนักรบหนึ่ง <laughs> มีความมั่นใจมาก เบี่ยงเท้าซ้าย 45 45 45 สะโพกไปด้านหน้า แขนทั้งสองข้างยกขึ้นมา นักรบหนึ่ง ค้างไว้ งอเข่าหน้าลงมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางมือคร่อมเท้า ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาด้านหลัง Downward Facing Dog โยกลำตัวมาด้านหน้า Plank Pose เข่าอกคางวางพื้น สไลด์ลำตัว Cobra Pose เจอกันที่ Downward Facing Dog เมื่อกี้เบี่ยงซ้ายแล้วเนาะ คราวนี้เบี่ยงขวา 45 ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า สะโพกไปข้างหน้า ยกแขนข้างใบหู ดันต้นขาให้ตรง ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางมือลง ก้าวเท้าคู่ด้านหลัง Downward Facing Dog โยกลำตัวมาด้านหน้า Plank Pose เข่าอกคางวางพื้น สไลด์ลำตัว Cobra Pose เจอกันที่ Downward Facing Dog ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกส้นเท้าเงยหน้าตามองกลางมือ ก้าวเท้าทั้งสองข้างมาด้านหน้าก้มพับลำตัว หายใจเข้าย่อเข่า Chair Pose เหยียดขาตรง แขนข้างลำตัวหายใจออก ไปต่ออีกหนึ่งรอบนะ หายใจเข้าย่อเข่า Chair Pose ขอค้างนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เหยียดขาตรงก้มพับลำตัวอุตตนาสนะ ยืดแผ่นหลังหายใจเข้า หายใจออกวางมือให้เต็ม ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังลอยหัวเข่าขวา ยกลำตัวขึ้นมา High Lunge ตั้งลำตัวให้ดี ค้างไว้ ห้า 4 3 2 1ขอแบบธรรมดาเนาะนาโนไม่ไหวแล้ว วางมือก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาด้านหลัง downward facing dog downward facing dog โยกลำตัวด้านหน้า plank pose เข่าอกคางวางพื้น สไลด์ลำตัว cobra pose อีกหนึ่งรอบลูกอีกหนึ่งรอบ downward facing dog หายใจเข้ายกขาขวา ก้าวเท้าขวามาตรงกลางระหว่างมือด้านหน้าลอยหัวเข่าซ้าย หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมา high lunge งอเข่า3 2 1วางมือคล่อมเท้าก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาด้านหน้าพับลำตัว หายใจเข้าย่อเข่า chair pose ข้างซ้ายอีกรอบเดียว3 2 1เหยียดขาตรงแขนข้างลำตัวขอข้างซ้ายอีกรอบเดียวจะเสร็จแล้ว หายใจเข้าย่อเข่า chair pose 3 2 1วางมือคล่อมเท้าก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง ลอยหัวเข่าซ้ายยกลำตัวขึ้นมา high lunge 3 2 1วางมือคล่อมเท้าก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหลัง downward facing dog โยกลำตัวด้านหน้า plank pose เข่าอกคางวางพื้น สไลด์ลำตัว cobra pose เจอกันที่ downward facing dog ขอตรงนี้5 4 3 2 1วางหัวเข่า นอนราบลงไป นอนราบลงไป ไม่ใช่ child pose นอนคว่ำลงไปกับเสื่อ นอนคว่ำลงไปกับเสื่อเลย มือขวาวางไว้ข้างหน้าอกขวา เหยียดแขนซ้ายไปทางด้านซ้ายนะ เหยียดแขนซ้ายไปทางด้านซ้ายนะนกขยับมาทางขวาหน่อยเนาะจะได้ โอเค เหยียดแขนซ้าย ก้าวเท้าขวาข้ามขาซ้ายไป โอเค จากนั้นวาดมือขวาไปตามหามือซ้ายจับข้างหลังตรงนี้เลย โอเค แค่นี้แหละ ค้างไว้ ยกเข่าได้ไหม ถ้ายกเข่าซ้ายตามก็ยก แต่ถ้ายกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร5 4 3 2 1เก่งมาก นอนคว่ำกลับคืนมาขออีกหนึ่งข้างนะ เปิดหัวไหล่ เปิดหัวไหล่นะ โอเค ขยับไปทางนู้น ขยับไปทางซ้าย เหยียดแขนขวา โอเค ก้าวเท้าซ้ายข้ามขาขวามา โอเค จากนั้นวาดมือซ้ายไปตามหามือขวาด้านหลังนะ โอเค อยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรพอละ ห้า เก่งมาก สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค กลับคืนมา กลับคืนมา นอนคว่ำลงไปนะ นอนคว่ำลงไป นอนคว่ำ นอนคว่ำ พับเท้าทั้งสองข้างเข้ามาติด นอนคว่ำลงไปเลย นอนคว่ำ พับเท้าทั้งสองข้างเข้ามาติดสะโพกนะ โบโพสนะ เอามือทั้งสองข้างมาจับหลังเท้าหรือจับข้อเท้าก็ได้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งขึ้น จับไว้นะ หายใจเข้ายกอก ใช้เท้าเตะดึงมือไปข้างหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นอนคว่ำลงไป นอนคว่ำลงไป เอามือทั้งสองข้างนะ ประสานวางไว้ เอาแก้มวางไว้ข้างใดข้างหนึ่ง มือทั้งสองข้างประสานเป็นท่าจระเข้นะลูก ประสานแล้วก็เอาแก้มวางไว้บนหลังมือ เอาแก้มวางไว้บนหลังมือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณค่ะคุณนาโนของ